โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีครับวันนี้ผมเจนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จาก Sakura Auto by กลุ่ม E-Forty พัทยานะครับ
ครับ
แล้วก็กับพี่ตัง
ตังครับตังครับครับ
พี่ตังนะครับพี่ตังระยองนะครับวันนี้เรามา
ครับ
test รถ Tesla Model 3 นะครับ ที่ระยองนะครับ วันนี้เอาความรู้เรื่องสถานีชาร์จมาให้ร้านอาหารนะครับ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาระบบสถานีชาร์จในประเทศไทยนะครับ การเชื่อมต่อรอยต่อการขับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของรถยนต์ไฟฟ้า ข้างหลังน้องอะไรบ้างคะ
นี่น่าค่ะ
น้องนีน่านะครับ น้องนีน่าเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านนะครับ ซึ่งใจดีมากวันนี้ต้องขอบคุณร้านต้นรักเอ้ย
ต้นทางรัก
ต้นทางรักนะครับ
ต้นทางรัก
ขอบคุณร้านต้นทางรักนะครับ ต่อไปร้านต้นทางรักเนี่ยนะครับ จะมีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านแวะมาระยองนะครับ ก่อนไปที่อื่นแวะมาจอดรถที่นี่กินกาแฟนะครับ ทานอาหารที่นี่นะครับ กลุ่มเทสลาของเรานะครับ กลุ่ม Taycan ของเรานะครับ Porsche Taycan Tesla นะครับ หรือกลุ่ม MG ก็แล้วแต่นะครับ ทุกๆทุกๆคันนะครับ ร้านต้นทางรักนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านแล้วก็เข้ามาเป็นจุดเชื่อมต่อที่นี่นะครับ เดี๋ยว ผมจะให้เบอร์โทรของร้านนะครับ และเบอร์โทรผม ในข้อมูลในคลิปวิดีโอนะครับ แล้วตอนนี้ มีปัญหาเรื่องการมาที่ระยองนะครับ โทรหาผมก่อน 0801564987 หรือมาเจอกันที่ร้านต้นทางรักครับ สวัสดีครับผม
โอ้